สวัสดีครับ <laughs> ได้อยู่กับเกม เกมอะไรวะ ดารา เอ้ยไม่ใช่ Dark
ดาร์ก
DarkHours ใช่ไหม
โต โช
เฮ้ย ถูก เรามีแขกรับเชิญก็คือ พี่หมีนะครับ ชามี ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่แคดดี้ซินดี้ฮะหรือที่หนึ่ง พี่อ๋อม เอาละ พี่อ๋อมสร้างห้องยัง
โอเคสร้าง
อ่า เดี๋ยวจอยห้องพี่อ๋อมไปไหนอ่ะส่งส่งชื่อมา
สร้างไงอ่ะ เดี๋ยวส่งโค้ดไปใน Discord
โอเค
โค้ดเดิมเนี่ยเหรอ
เพิ่งโหลดมันจะ stream เล่นไม่เป็น เฮ้ย นี่วันเดียวกันเลยนี่
อืม
<laughs> โค้ดอ่ะ เอ่อ เอ็กซ์ ดับเบิลยู เอ็น แล้วก็ D Z H D Z H นะครับ เฮ้ย H ตัวเล็ก โอเค จอย เฮ้ย มาแล้ว
ฉันก็จะคิดโซอะไร
อันนี้ครับ นี่ก็พี่แคนดี้ซิตี้ ไม่ว่าจะชื่อไหนนะครับ ใครจะเจอได้พบเจอได้ครับ ถ้าเจอทักทายได้ อาจจะขอลายเซ็นนะ
<laughs>
นี่ครับเพิ่งโหลดมา ไป
ผมบอกอาจจะยังหรือเปล่า
ไปกันเลยครับ พร้อมละ
อ่า
ผมต้องกดตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยแล้วพี่เข้ามาแล้วอ่ะ
ใช่ ผมต้องกด ready ใช่ไหม
อ่าฮะ
โอเค
โอเค ไป
เนี่ยมันแย่งมันแย่งดูอ่ะ ทำไมต้องแย่งว่าลูกอีขี้แย่ง
โอเคครับใจจะดู
โลกเหรอ
ที่สัญญา
อ่า เราก็ เราอาจจะได้ยินเสียงคนบางคนเนี่ยคือพี่เทมนะ เป็นพี่คนหนึ่ง มีหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการ
แย่ง
เฮ้ย
แย่งอ่ะ
ผมต้องกดตรงไหนต่อต้องรอใช่ไหม
สัญญา แล้วพี่ต้องเลือกสัญญา A สัญญา B เลือกอะไรอ่ะ จดหมายที่เป็นไทย
อ๋อ A หรือ B
ของ เลือก B เนาะ
เอา เอา B ไหมล่ะ
B B B B
ไป เราจะได้เป็น quest B นะครับ อะไรไม่รู้นะ โอเค
กด
รอรอรอ ผมกดละ
กดดำเนินการต่อด้านล่าง
แล้วก็ขวาล่าง
เออ
จัดไป
กดยัง
กดละกดละ มาแล้วนะครับ
ยิบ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 
ขออนุญาตข้าม cutscene นะครับ อ่า นี่นะครับ
เย้
พอได้อยู่นะครับ ต้องขออนุญาต อ่า ขอสำหรับการกระตุกบางส่วนนะครับ กด E เพื่อเป็นการขโมยหรือหยิบของนะครับ เราจะเอาโคบาไปนะครับอย่างแรกครับ อาวุธติดตัวครับของประจำกายครับ อันที่สองเราจะเอา วิทยุสื่อสารครับไปครับ กด E ครับ นี่ครับวิทยุสื่อสาร เราจะตั้งวอจะสื่อสารทางไกลกับผู้ที่ติดตั้งเหมือนกันได้ครับ แต่เราคุยกันอยู่ครับ ไม่จำเป็นครับทิ้งก็ได้ครับวันนี้
แต่ขอบคุณนะ
กดคลิกซ้ายใช้ไอเทมครับกด G เพื่อเป็นคันขว้างนะครับ
เอามามา
กด F เปิดไฟนะครับกด R กด F เปิดปิดไฟได้ อ่าต่อไป G
พร้อมยัง
รู้เรื่องไปครับผมจะขอเอาอะดรีนาลีนไปแล้วกัน แล้วก็เครื่องอะไรไม่รู้ดูน่าจะมีประโยชน์ พร้อมยังครับ
พร้อม
ไป
กด enter
Enter อ่ะ อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วไงของจริง อ่าขออนุญาตปรับภาพต่ำนะครับไม่ไหวจริงว่ะ <laughs>
โอเค นี่คืออะไรอ่ะ
โอเคครับ
Mister Man
ปรับภาพต่ำเรียบร้อยครับ กลับเข้าสู่เกมครับมาแล้วครับ
อ๋อ
ไหลลื่นเลยครับ
พี่หน้ากากมาแล้วนะ เราต้องเอามาจากของ
อันนี้คือเราปล้นสำเร็จแล้วใช่ไหม
เออ
โอเค อ่ากดปิดกดอะไรวะ โอเคครับ ไปตอนที่เราทำอะไรต่อ หาห้องนิรภัยให้เจอนะครับ
นะ
ทิ้งสมบัติในกระเป๋า อ๋อต้องทิ้งสมบัติลงในนี้ กระเป๋าทีมซึ่งเงินเงินที่เราตั้งไว้จะมีอยู่สามหมื่นเจ็ดเราต้องทำยอดให้ถึงต้องเอาของมาใส่ ขโมยแหวน แล้วก็หน้ากากลึกลับ
แล้วทำไมเราเอาโปรไฟล์ไว้ในกระเป๋าวะ
เอ้ยเอ้ยผมไม่ <laughs> ขอโทษขอโทษ ว่าอยู่หายไปไหนวะ <laughs> โอเคมาละ โอ้ติดตัว อ่าถือโคบา
มันมีหน้ากากเราต้องเอาหน้ากากของปลอมมาจากของจริง
ใช่ครับไปเราจะไปหาเลยไหมเราจะไปด้วยกันหรือว่าแยกกันไป
ไปด้วยกันดิ
อันนี้เราอยู่ห้องรองรับ
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ดูที่ทำไมอ่ะ โตแล้วแยกกันแล้ว
กด E นะครับเพื่อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กด E เพื่อหยิบกุญแจนะครับคุณสามารถวัตถุที่ถือด้วยมือ G กด G นะครับ ทิ้งโคบาเพื่อหยิบกุญแจนะครับ อันไหนกุญแจครับ เอ่อเปิดกระเป๋าอ๋อกุญแจในกระเป๋า จะทิ้งโคบาทำไมวะ โอเคครับอ่าให้เรากดสามารถกดแท็บได้นะเพื่อการเปิด งั้นขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน ก็เอามาก่อน ห้องส่วนตัวเฮ้ย
ว่า จะไปไม่ได้ พี่ติด
อ่าใช้ใช้กุญแจนะครับ กุญแจผิดดอก
ไปไม่ได้ติด
อ๋อพี่นี่
ไปไม่ได้
อันนี้เปล่านี่เปล่าด้านหลังด้านหลัง เดี๋ยวผมโยนกุญแจให้ผมโยนกุญแจให้
โอ้ยโยนกุญแจด้วย
เอ้ยได้ไหม เอ้ยได้ได้ได้
โอ้ยกลัวผีปะเนี่ย
พี่จะมาช่วยผมหรือเปล่า
ว้ายมีเลเซอร์
อ่า ประตูมันล็อกจากอีกฝั่งครับ
ว้าย
พี่ต้องมาช่วยผมแล้วล่ะ
อันหนึ่ง
กลัวกลัวกลัว
ปิดเสียงเพลงก่อนระวังเลเซอร์นะ
จากที่ผมดูตอนนี้มันน่าจะมีอยู่ประมาณ
ดูดี
<coughs> สองสาม quest คือหนึ่งต้องทำให้ยอดถึงสามหมื่นเจ็ดกับต้องหาหน้ากากลี้ลับแล้วก็ห้ามตาย อ่าอันนี้จากที่ผมดูนะมันเป็นเหมือนเกมแนวที่เราต้องเข้ามาปล้นขโมยของในบ้าน แต่ว่าบ้านที่เรามาเนี่ยได้มีแบบว่าพวกผีหรือแบบว่าอะไรที่มัน แปลกๆปีศาจซึ่งเราต้องขโมยของโดยการที่ห้าม ต้องเอาตัวรอดไปด้วย เอ๊มาแล้วชมพูหวานแหวว
ๆดี
อุ้ย
เออดีมีเลเซอร์อยู่
สัญญาณผมอาจจะไม่ค่อยดีหน่อย
ย่อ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  บอกให้ย่อเฮ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษกดย่อกดอะไรอ่ะ
กดสี เออ
โอเคโอเคกดแล้วกดแล้ว
เฮ้ยบ้า
ขโมยของนะครับ ค่อยๆขโมยค่อยๆหยิบทีละอย่าง
โอเคชนะ ตายเอา
ทำคือเนี่ย
เก็บอะไรได้บ้างเฮ้ย นี่เหมือนเก็บได้
มีตู้เซฟ
อ่ากด E
มีแชมเปี้ยนสามนะอย่างน้อย อ่า
เฮ้ย มากดที่
ก็
ตรงนี้มีของฟรีครับ
นี่
อยู่ฟังกดไม่ได้ครับ เฮ้ยไก่โอ๊ก แท่งเรืองแสง ตู้เซฟ อ๋อแชร์รหัสเพื่อปลดล็อกนะครับโอ้ชิบหายแล้วครับ
รหัสอะไรวะ ไม่รู้อ่ะดิ
อ่าผม อ่ากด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 มันมันจะมีให้ทำอยู่มันจะมีให้ทำอยู่ในมินิเกม พอดีว่าปุ่มผมเสียหายเลยกดไม่ได้ต้องขออภัยด้วย <laughs> โคตรได้เกียรติเลยปุ่มคือปุ่มปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาผมมันมันหลุด
ของเพื่อนเดี๋ยวไปเลย
พี่กดตู้เซฟได้ไหม กดตู้เซฟ
โอเคเฮ้ย
กด E ที่ตู้เซฟ พี่ไม่กด E เหรอ
กด E ที่ตู้เซฟเหรอ
ใช่ใช่มามานี่มานี่
กดแล้ว โอ้ยเสียงใครโทรมา เสียงใครโทรมาเมื่อกี้ได้ยินไหม
ไม่มีครับไม่ดี
อะไรวะ ขึ้นเอ้ยลงลงลงเออเอาใหม่ขึ้น
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
ขวา ขวาขวาขวาลงลงขวาลงลง
ขวาแล้วก็ อ๋อโอเคโอเคโอเคมาใหม่ใหม่ใหม่ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว อ่ะ
โอ๊ยตีมาทำไมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้เอาพี่กดเลยพี่กดเลย
บอกมา
ขวาซ้ายขวาขวา
ซ้ายขวา
ขวาขึ้นขึ้น
ก็ขวา แล้วก็ขึ้น
ขึ้น เออ เรียบร้อย รู้เรื่องนะครับตอนนี้
นั่นแหละ
เราได้อะไรไม่รู้
โอ้ยอะไรเนี่ย
ขโมยแม้กระทั่งถังขยะนะครับอับจนแค่ไหนคิดดู
อย่าไปโดนเลเซอร์นะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตเอาของไปเก็บก่อนนะครับ ยังปล้นได้อยู่
เดินดีๆนะ อย่าออกนะตรงนี้มีเลเซอร์นะสีแดงๆเนี่ย กด ซี นะ
อ๋อโอเคครับ เข้าใจละจะไม่ผิดพลาด โอ้ย อะไรไหนใครกด ซี แล้วผมขออนุญาตเอาของไปเก็บไว้ที่กระเป๋าก่อน
โอ้ย ทำ เพื่อเหินเดินที่ทนที่เฮนเทอร์อะ ขออภัย
เออของใส่ทีเดียวยังไงอ่ะ
กดคลิกที่ของอะ
อ๋อ โอเคขอโทษครับไม่พอดีว่าผู้เล่นใหม่ พอดีเพิ่งหัดใช้ด้วย
ดึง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 
โอเคเสร็จละ ไปเราจะไปกันต่อ
ไป
ตัวเลเซอร์แล้วใช่ไหม เดินหยิบของอะไรอย่างงี้
เปิดแล้ว
นี่อันนี้ราคาดีแน่นอน
ไม่ต้องเปิดปิด
<laughs> นึกว่าของให้หยิบแบบเอาไปขาย เฮ้ยโอ้โหสมุด
ไป เก็บสมุดทำไม
กระกระเป๋าเต็ม
เก็บเพชร
ไปขายได้นะ
มันได้ราคาน้อยไม่เอา
อ๋อไม่ชอบของน้อย
เออ
งั้นเราไปแค่เพชรพอเอาไปเพชรกับของราคาแพง ส่วนสมุดเราก็อาจจะทิ้งไป
โอ๊ยตัวไปทำไมวะ โอ้โห
โอเคครับเรียบร้อย
ไม่เก็บมากี่เล่มเนี่ย
ไป ได้ละ ไปลุยกันต่อ ขอวิ่งนะครับตอนนี้มีหัวใจ infinity สองทับสอง
ตรงนี้ มาตรงนี้
เฮ้ยใส่ใส่เพชรใส่เพชร
ตรงนี้
ครับผม
อ๋อพี่เปิด ไปสิ
ไปไงอะ
ไป รอดไป รอดไป
รอไม่ได้ เอ้าขาดการเชื่อมต่อ โอ้โห ตายหาไปพี่ เอาไว้แค่นี้ก่อน ไม่เงยหนีกับการเข้าเกมมาเล่นเนี่ยแหละ ขอจบอย่างนี้แหละ